สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Joe Channel ทอยคลิปอีกเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้นอกเรื่องโมเดลนะครับผมมาที่ตัวสมาร์ทโฟนหรือว่า IT ของเรานะครับผมวันนี้ Joe Channel ทอยคลิปก็มีตัวสมาร์ทโฟนน้องใหม่นะครับผมจากค่าย Samsung นะครับผมนั่นก็คือ Samsung Galaxy A23 5G นะครับผมมาเปิดกล่องรีวิวกันให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับ Samsung Galaxy A23 5G นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ใช้คัตเตอร์นะครับกรีดไปเลยนะครับผมต้องกรีดด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวมันจะโดนมือเอาได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับในกล่องนะครับแถมอะไรมาบ้างนะครับ นะครับผมแกะกล่องออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขออนุญาตจัดฉากนิดนึงนะครับผมให้สวยๆให้ดูมี ตัวนี้น่าจะเป็นตัวคู่มือนะครับผมของตัวกล่อง Samsung Galaxy A23 5G นะครับผมซึ่งตัวนี้น่าจะมาแทนตัว Samsung Galaxy ตัวเดิมนะครับก็คือตัว A22 นะครับผมตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็น A23 5G นะครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวคู่มือนะครับผม ไม่เครื่องนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวเครื่อง มาในสีฟ้านะครับผม ส่วนข้างในก็จะมีหัวชาร์จนะครับผมนะหัวชาร์จเข็มจิ้มนะครับผมแล้วก็สายชาร์จนะครับผมมีแถมมาเท่านี้นะครับผมไม่มีหูฟังนะครับผมรุ่นนี้ไม่มีหูฟังนะครับแล้วก็มี หมดแล้วนะครับผมนะ มีหัวชาร์จนะครับผม สายชาร์จนะครับผม เรามาดูตัวเครื่องดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูกันนะครับว่าสีเป็นยังไงดีไซน์สวยไหมนะครับผม สติกเกอร์ติดออกมาด้วยเลย นี่นะครับผมดีไซน์ตัวเครื่องก็ต้องบอกว่าทรงก็ยังเป็น ยังไม่เป็นเหลี่ยมเหมือนกับตัว A ที่เป็น A33 A53 A73 นะครับยังเป็น ขอบเหมือนกับมนๆเหมือนเดิมนะครับผม แต่ตัวสีเครื่องเนี่ยครับผมต้องบอกว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผมแล้วที่สำคัญเป็นตัวที่รองรับ 5G ด้วยหน้าจอนะครับผมไม่มีฟิล์มติดมาไม่มีฟิล์มใสหรือว่าอะไรแปะมานะครับผมตัวนี้เราก็ต้องไปหาแปะเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดดูตัวเครื่องด้านในแล้วก็สเปคคร่าวๆกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอ activate เลย ครับผมพอผมเปิดเครื่องขึ้นมานะครับแล้วก็ next มาจนถึงหน้าหลักนะครับผมของ Samsung นะครับผมเมนูของ Samsung Galaxy ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นมีหน้าหลักแล้วก็ เข้าไปข้างในจะเป็นเมนูที่รวมกันไว้ทั้งหมดของ Samsung นะครับผมยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมหน้าจอเป็นหยดน้ำนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของตัวเครื่องตัวนี้กันนะครับผมตัวเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องรองรับ 5G นะครับผมแล้วก็หน้าจอนะครับมาที่ 6.6 นิ้ว Full HD Plus นะครับผมความละเอียดหน้าจอมาที่ 1080 คูณ 2408 พิกเซลเลยนะครับผม ตัวนี้ความเร็วต่อการสัมผัสนะครับหน้าจออยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์เลยนะครับผมต้องบอกว่า ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม ต่อมานะครับเป็น CPU CPU ตัวนี้ต้องบอกว่าถูกใจคอเกมแน่นอนนะครับผมเป็นตัว Snapdragon นะครับผม 695 นะครับ Octa Core ความเร็วจะวิ่งอยู่ที่ 2.2 กิกะเฮิรตซ์นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมที่พิเศษนะครับตัวนี้มาในตัว RAM 8 นะครับผมต้องบอกเลย RAM 8 ROM 128 กิกนะครับผมเพิ่ม SD card ได้ถึง1 เทราไบต์เลยทีเดียวต้องบอกว่าว้าวมากเลยนะครับผมส่วนกล้องหลังนะครับผมกล้องหลังจะมาอยู่ที่ 50 ล้านนะครับผมแล้วก็ยังมี Ultra Wide นะครับผมอยู่ที่ 5 ล้านนะครับแล้วก็มี Depth บวกอีก 2 ล้านนะครับผมแล้วก็ Macro นะครับบวกอีก 2 ล้านนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าโอเคมากสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมแล้วก็กล้องหน้ามาตรฐานเลยของ Samsung มาที่ 8 ล้านนะครับสำหรับตระกูล A นะครับผม ส่วนตัว เวอร์ชัน Android นะครับผมจะมาที่ Android 12 นะครับผมเป็นของตัว One UI 4.1 ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ชอบแบตอึดด้วยนะครับตัวนี้มาที่แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับผมแล้วก็ชาร์จไวได้ 25 วัตต์นะครับผมตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าทำสีออกมาให้เราได้ซื้อกันก็คือมีแค่ 2 สีเท่านั้นนะครับผมตัวนี้จะมีสีฟ้านะครับที่ผมได้มาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูกันจะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีดำนะครับผมสำหรับใครที่ชอบสีไหนก็ไปหาดูกันได้นะครับผม ส่วน ราคานะครับ อยากทราบราคากันแล้วใช่ไหมครับผมต้องบอกเลยว่าราคาไม่ถึงหมื่นนะครับผมอยู่ที่ 9,999 บาทนะครับ ต้องบอกว่าสเปคแรงมากเลยนะครับ ตรงแรม8 ROM 128 กิกราคานี้รองรับ 5G สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมอย่าลืมไปหาดูกันได้นะครับผมส่วนปิดท้ายนี้นะครับผมจะลองกล้องแล้วก็ถ่ายรูปให้ดูว่าสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ช่วงรีวิวท้ายคลิปนะครับผมเราก็จะมาต่อกันที่เรื่องกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าถ่ายรูปจะสวยแค่ไหนนะครับ วันนี้ผมก็มีโมเดล figure Spider-Man นะครับมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับในการถ่ายรูปนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้กล้องตัว A23 5G จะสวยไหมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเมนูกล้องเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อันนี้ผมถ่ายผ่านกล้องนะครับผมว่าจะสวยแค่ไหนปรับแสงขึ้นนะครับผม โอ้ดึงแสงได้สว่างมากเลยนะครับผม นะครับ โอเคแล้วก็ถ่ายรูปทั่วๆไปโอ้ต้องบอกว่าสวยมากครับใช้กล้องตัวนี้ เดี๋ยวผมจะซูม เรื่องการซูมต้องบอกว่าได้ นี่คือการซูมนะครับ ต้องบอกว่าถ่ายรูปแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ่ายรูปออกมาแล้วจะสวยสมจริงแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับ รูปที่ถ่ายนะครับ จากกล้องผ่านกล้องนะครับผมต้องบอกว่าจะสวยแค่ไหนเรามาดูกันนะครับ เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วนะครับผมนี่รูปนี้ที่เป็นรูปที่ผมปรับแสงนะครับผมต้องบอกว่าชัดมากถ้าดูผ่านตาเราเลยเนี่ย จะเห็นว่ารูปที่ถ่ายออกมาโมเดลจะสวยมากเลยนะครับผมแล้วก็จะมีรูปที่เหมือนผมซูมดูครับดูรายละเอียด ตอนที่ผมซูมถ่ายนะครับ แล้วก็มาซูมผ่านตัว ภาพอีกย้อนหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่ารายละเอียดเนี่ยเขาให้มาชัดมากเลยครับผม ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมสำหรับสมาร์ทโฟนราคาไม่แรงนะครับผมอย่าลืมนะครับผมราคาจะอยู่ที่ 9,999 บาทนะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับผม ผิดพลาดประการใดโจ Channel ทอยคลิปก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้โจ Channel ทอยคลิปลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ